มันกำลังดูทิศทางอยู่นะคะกำลังดูทิศทางอยู่นะคะ ว่าจะเป่ายังไงต่อดีนะคะเขากำลังดูทิศทางอยู่นะคะเนาะว่าจะเอายังไงดูต่อดีนะคะนะจะเอาไงต่อดีดูทิศทางอยู่นะคะสามร้อยกับห้าร้อยต่างกันยังไงคะสามร้อยบาทก็คือดูพื้นดวงให้เล็กน้อยตอบห้าคำถามนะคะ แต่ถ้าห้าร้อยบาทดูพื้นดวงละเอียดยิบ นะคะ การเงินการงานความรักสุขภาพ พื้นดวงเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ตอบทุกคำถามนะคะ ดูแบบละเอียดเลยนะคะห้าร้อยถ้าสามร้อยก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะเนาะคุณ บี เอ็ม นะคะ ส่งกุหลาบห้าดอกให้คุณครูขอบคุณมากนะคะ คุณ บี บี สามสิบสามีจะดีขึ้นไหมคะ เรื่องมือที่สามค่ะ เรื่องมือที่สามนะคะ สามีจะดีขึ้นไหมคะ จะดีขึ้นนะคะ จะดีขึ้นนี่ได้ไพ่รักแท้ด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่หายขาดแต่ว่าจะดีขึ้นนะคะ คุณบีบีนะคะนะคะ คุณบีบีขอบคุณมากที่ส่งกุหลาบให้คุณครูขอให้ชีวิตรักคุณหอมหวานนะคะ ให้สมหวังเหมือนกับ